ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง osteoporosis นะครับ โดยเฉพาะ ในแง่ของ มันจะมีแบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะ ก็คือโดยเฉพาะเรื่องกลุ่มที่เป็น very high risk แล้วก็อีกอันนึงก็คือบทบาทของการใช้ ยาตัวใหม่นะครับ sclerostin antibody นะครับ อันแรกคือ ความแตกต่างของในกลุ่ม very high risk fracture นี่คืออะไรนะครับ ไอตัวที่สำคัญก็คือ มันจะมีคำว่า imminent risk นะฮะ ก็คือมันเพิ่มความเสี่ยงของการกระดูกหักนั่นแหละ high risk ก็เพิ่มเหมือนกัน แต่ว่า ไอตัวเนี้ย มันจะมีโอกาสที่จะหักได้ค่อนข้างเร็วในระยะเวลาอัน ไม่นานพยากรณ์ได้ว่า จะหัก ในเวลาอีกไม่นานนะฮะ ดังนั้นการรักษาในกลุ่มนี้ very high risk เนี่ย เราจึงต้องการยาอะไรก็ตามที่ได้ผล ที่ลด fracture ได้เร็ว ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะที่มี evidence นะครับ อันนี้ก็เป็น paper นะฮะอันหนึ่งนะฮะ เขาก็ มีเป็นอัลกอริทึมให้เราดูนะฮะใน post menopausal osteoporosis นะฮะ ก็แบ่งเป็น very high risk high risk แล้วก็ low risk ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลนะฮะมาพอตในกราฟนี้นะฮะก็จะแบ่งเป็น low risk นะฮะแล้วก็ตรงกลางนี้นะฮะ ส้มๆแล้วก็สีแดงคือ very high risk โดยใช้ flag นะครับ นะฮะ ก็จะแบ่งเป็น3กลุ่ม นะฮะ ซึ่งไอ้ตรงที่เป็นสีแดง very high risk กับ low risk นี่ก็รักษาตาม guideline ไปเลยนะครับ นะฮะทางด้านนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามาตกอยู่ตรงกลางคือสีส้มเนี่ย เขาก็บอกว่าให้วัด BMD ด้วยแล้วก็เอา BMD นี้มา คำนวณใหม่ใน flag นะฮะ ก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มนี้ เป็น very high risk high risk แล้วก็ low risk นะครับ ถ้าเปิดหากราฟไม่ได้แล้วก็ดูค่าตัวเลขก็ได้ฮะมันก็อยู่ในช่วงตรงนี้นะฮะ low risk very high risk แล้วก็ตรงกลางๆที่เป็นสีส้มซึ่งก็ต้องพอดูกับอายุนะฮะ ทีนี้พอมาดูปุ๊บ มีการแบ่งอย่างเงี้ย สัดส่วนคนไข้ที่เพิ่มขึ้นตามอายุเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่ม สีส้มนะฮะก็คือ high risk ซึ่งจะได้รับการรักษานะฮะ กับ very high risk ทีนี้จะมีคำหนึ่งก็คือ sequential treatment นะฮะ ก็คือว่าเราจะเริ่มต้นด้วยยากลุ่มไหนนะฮะ กลุ่มไหนมาเป็นกลุ่มไหนนะครับ เพราะว่า ถ้ารักษาเป็นระยะเวลา 10 ปีในกลุ่ม very high risk นะฮะ ก็มีการศึกษาแล้วก็คำนวณเป็นตัวเลขสถิตินะฮะ โดยดูตามอายุนะฮะด้านซ้ายนะฮะ60 70 80 ถ้าไม่รักษาเลยนะฮะ โอกาสจะมี fracture เนี่ย 20 ต่อพันนะฮะ แล้ว4 70 ปีก็คือ 48 ต่อพัน แล้วก็ 104 ต่อพันนะฮะ แต่ถ้ารักษาด้วยการใช้เป็น anabolic ก่อนนะฮะ AA แล้วตามมาด้วย anti resorptive นะฮะ โอกาส fracture จะเป็น 14 33 73 ซึ่งจะเห็นว่าลดลงนะฮะ เมื่อเทียบกับไม่รักษานะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นรักษาด้วยการใช้ยากลุ่ม anti resorptive นะครับ หรือ AR ก่อน แล้วตามด้วย anabolic นะครับ สีม่วงทางด้านนี้นะฮะ จะพบว่าช่วย save fracture ได้แค่ 8 20 43 นะฮะ จะเห็นว่าแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าถ้าเป็นคนไข้ที่เสี่ยงสูงมากเลย very high risk เนี่ย รักษาเนี่ยลำดับในการรักษาคือให้ยาพวก anabolic ก่อน แล้วตามด้วย anti resorptive เนี่ยจะดีกว่านะครับ ลด fracture ได้มากกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ จึงเป็นที่มาว่าใน very high risk ควรที่จะรักษาด้วยยา anabolic ก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะมีguideline ใหม่ๆมานะฮะในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะฮะ อันแรกคือ Endocrine Society 2020 นะครับ เนี่ยมาดูทางด้านตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีเป็นรวมกันเป็น High Risk กับ Very High Risk ซึ่งยาที่ทีทก็จะมีเป็น Bisphosphonate นะครับนะถ้าเป็น oral ก็ 5 ปี ถ้าเป็น IV ก็ 3 ปีนะครับ พอครบแล้วก็มาประเมิน risk ในการเกิด fracture อีกครั้งนะฮะ ส่วน denosumab นะฮะก็เหมือนกันฮะรักษาประมาณ 5-10 ปีนะฮะ ก็ reassess อีกรอบนะฮะว่าจะยังไงต่อ teriparatide หรือ abaloparatide ก็ระยะเวลารักษา 2 ปีนะครับ Romosozumab หรือ sclerostin monoclonal antibody นะครับ ก็รักษาอยู่ 1 ปีนะครับ อันนี้ตาม guideline ของ endocrine นะฮะ ถ้าเป็น very high risk ก็จะเน้นที่ anabolic นะฮะสองกลุ่มนี้ ทีนี้ใน Endocrine Society เนี่ยไอ้คำนิยามว่า very high risk เนี่ย จะมี criteria ประมาณ 4 อันนี้นะครับ recommend ก็ anabolic ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าในของอีกสมาคมหนึ่งนะครับ AACE 2020 นะครับ ใน very high risk เนี่ยเขา accept เพิ่มขึ้นคือให้ยา denosumab ด้วยนะครับ แล้วก็มี bisphosphonate ในรูป IV ก็คือ zoledronic acid นะครับ เพิ่มมาด้วยเป็นทั้งหมดมียาทั้งหมด 4 กลุ่มนะฮะ แต่ criteria ใน AACE นะครับ very high risk นี่ก็จะต่างกับ Endocrine Society นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อตามนี้นะครับ สีแดง ทีนี้ไอ้ในคำว่า imminent risk factor เนี่ยก็มี paper นะฮะเนี่ยเอา paper มาให้ดู ตามไป 10 ปีนี่จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสัดส่วนเนี่ย ก็จะเป็นช่วงแรกนะฮะ2 ปีแรกที่จะหักเยอะค่อนข้างมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่กระดูกสันหลังนะฮะหรือที่ hip หรือ proximal humerus แล้วก็ distal forearm นะฮะทีนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปหน้าของคนไข้นะครับ รูปเอ็กซเรย์ทางด้านขวาบนนี่ก็คือของคนที่เป็นโรคนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นของคนที่เป็นแค่พาหะนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น sclerosteosis นะฮะนะข้างล่างนี่เป็น carrier นะฮะมียีนแต่ว่าไม่แสดงอาการนะฮะว่าเป็น carrier เท่านั้น ก็เขาก็ศึกษานะฮะในคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็ค้นพบว่ามันเกี่ยวข้องกับกลไกนะครับ ก็คือ Wnt beta catenin pathway นะครับ แล้วก็ sclerostin นะฮะทางด้านขวามือเนี่ย จะเห็นว่าถ้ามัน sclerostin นะครับ SOST เนี่ย ถ้ามันโดนแอนติบอดีมาจับนะฮะ มันก็จะไม่สามารถมาจับกับ receptor ที่ผิวเซลล์คือ LRP 5/6 ได้นะฮะ Wnt ก็เลยสามารถมาจับได้เต็มที่ไม่ถูกแย่งนะฮะ แล้วก็ชักนำเหนี่ยวนำให้เกิดเป็น complex นะฮะภายในเซลล์นะฮะ แล้วก็ทำให้ beta-catenin นี่มันสามารถมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เข้าไปในนิวเคลียสนะฮะ แล้วก็ไปกระตุ้นนะฮะทำให้ยีนเนี่ยเกิดการสร้างนะฮะ สุดท้ายก็คือกระตุ้นให้มีการสร้างพวกกระตุ้น osteoblast ให้สร้างกระดูกมากขึ้นนะฮะ แต่ตรงข้ามถ้า sclerostin เนี่ยมาจับกับ receptor LRP5 ได้ ทุกอย่างก็จะ ไม่เกิดนะฮะก็คือ degradation ทั้งหมดนะฮะ osteoblast ก็ไม่สร้างกระดูก นะฮะ ทีนี้นี่ mechanism นะฮะ ใน ทาง molecular mechanism เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ย ไอตัว sclerostin เนี่ยมันสร้างมาจาก osteocyte นะฮะ ซึ่งตัวที่จะมากระตุ้นก็คือภาวะที่ไม่มีแรงมากระทำนะฮะ mechanical force ไม่มี หรือขาด ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ ซึ่งพอ sclerostin เนี่ยมีหลั่งออกมาจาก osteocyte แล้วเนี่ย มันก็จะไปยับยั้ง การ mineralization ของ osteoblast นะครับ แล้วก็ยับยั้ง osteoblast differentiation หนำซ้ำมันยังตัว sclerostin ยังกลับมากระตุ้น RANK ligand ด้วย นะฮะ ทำให้มีการกระตุ้น osteoclast นะครับ ดังนั้นสรุปคือ sclerostin นี่เป็นตัวที่หมอกระดูกเราไม่ชอบนะฮะ ทำให้กระดูกบางได้กระดูกพรุนได้ นะฮะแต่มันเป็นกลไกที่ มีอยู่แล้วในร่างกายนะฮะถ้ามันอยู่ในสมดุลก็โอเคนะฮะแต่ถ้ามันมากไปก็ไม่ดีนะ ก็มีการศึกษาในสัตว์นะฮะใน สัตว์เนี่ย ที่ ดู BMD นะฮะที่ขากับที่ spine นะฮะ แต่พบว่าทางด้านขวามือนะฮะ ในตัวสัตว์ทดลองที่ทำให้ยีนเนี่ย sclerostin มัน ไม่สามารถสร้างได้นะฮะจะพบว่ากระดูกนี้หนาขึ้นมากเลยฮะ นะ SOSTKO เนี่ยฮะนะ ขาด sclerostin นะ กระดูกจะหนามากขึ้น นะฮะ อันนี้คือทาง histo ใช่ไหมทาง gross อันนี้ก็จากการวัด BMD ก็เพราะว่าหนาขึ้น อย่างมีนัยสำคัญนะฮะ ทีนี้ก็เพราะ เสร็จแล้วก็มีการเอามาศึกษาในคนนะฮะก็มี landmark study นะฮะคือ FAME study นะฮะ ก็แบ่งคนไข้มีคนไข้อยู่ทั้งหมด 7,000 กว่าคนนะฮะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกก็คือฉีด subcutaneous placebo นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือฉีดยานะฮะ romosozumab นะฮะ ฉีดทุกเดือนนะเดือนละครั้งเป็นเวลา1ปีนะครับ ครบ1ปีเสร็จแล้วนี่ ก็ให้ยา denosumab ต่ออีก1ปีนะฮะรวมทั้งหมดเป็น2ปี ซึ่งระหว่างนี้ก็จะมีการ ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ spine นะครับ thoracic กับ lumbar spine แล้วก็ วัดค่ามวลกระดูกนะฮะ นะ DXA แล้วก็ ดูเบอร์ bone turnover marker ด้วยนะครับ Endpoint การศึกษานี้คือดูว่ามีการเกิด new vertebral fracture ที่ 12 เดือนกับที่ 24 เดือนหรือเปล่านะฮะมากน้อยต่างกันแค่ไหน คนไข้มี 7,000 กว่ารายนะฮะอายุประมาณ ตั้งแต่ 55 ถึง 90 นะฮะเฉลี่ยก็ 70 ปี แล้วก็ T-score นี้เอาที่ตรง femoral neck หรือ total hip นะฮะ คือต้องน้อยกว่าลบ 2.5 ถึงลบ 3.5 นะฮะ ผลการศึกษานะครับ ดู กราฟทางด้านซ้ายนะฮะก็พบว่า ในกลุ่ม placebo เมื่อกับกลุ่มที่ได้ยานะฮะ New Vertebral Fracture นี้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ ที่1ปีหรือ 12 เดือนนะฮะ ในกลุ่มที่ได้ยา New Vertebral Fracture นี้น้อยกว่า ถึง 73% นะครับ และติดตามต่อไปอีก 1 ปีเป็นทั้งหมด 2 ปีก็พบว่า ก็ยังคง maintain นะฮะลดการเกิด fracture ได้อยู่ถึง 75% นะฮะแต่ช่วง 1-2 ปีนี้คือได้ยาเป็น denosumab นะฮะ ทีนี้ดูที่ BMD มั้งครับที่ spine ก็พบว่าแตกต่างกันนะฮะอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ ทางด้านซ้ายมือนะฮะ กลุ่มที่ได้ยานี่ 17% นะฮะเพิ่มขึ้น นะฮะ เอ้ยพูดผิดนะฮะที่ 1 ปีเนี่ย 13 แต่กลุ่มที่ไม่ได้ยาหรือได้ placebo ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะและที่ 2 ปีก็คือเป็น 17 ส่วนกลุ่มที่เพิ่งมาได้ยาดี ได้ placebo ก่อนแล้วมาได้ denosumab เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะฮะเป็น 5 นะ ที่ total hip ก็เหมือนกันนะฮะแตกต่างกันนะฮะ ที่ 2 ปีคือ 8.8 แล้วก็กลุ่มที่ ตัว control ก็ 2.9 นะฮะที่ total hip femoral neck ก็เช่นกันนะฮะ 6.6 นะฮะกับ 0.6 อันนี้ก็เมื่อกี้นี้เป็น BMD ให้เห็นนะครับใช่ไหมทีนี้เราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะฮะ ของ BMD เนี่ยที่ lumbar spine ก็สรุปว่าคือเพิ่มขึ้นถึง 99% นะคนไข้ มั่นใจได้ ส่วนที่ hip ก็ 97% นะฮะ นะ ทีนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่เราพูดเมื่อกี้นี้ FAME study คือ 2 ปีใช่ไหมฮะ ทีนี้เขาก็เอามาเทียบกับ อีก paper หนึ่งนะฮะ ที่มี extension ยาวไปเลยเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ FAME study ที่เราให้ 2 ปีเนี่ย มันเทียบเท่ากับ อีก paper หนึ่งนะฮะ ในการที่ว่าจะเพิ่ม BMD T score เนี่ย จาก 2 ปีนี่เทียบเท่ากับอีก paper หนึ่งนี่เทียบเท่ากับ 7 ปีนะฮะเมื่อให้ดีอีก paper หนึ่งซึ่ง paper นั้นก็คือเป็นการให้ denosumab อย่างเดียวฮะเป็นระยะยาวนะฮะ ก็คือถ้าให้ตัวยาตัวนี้ romosozumab 1 ปีตามด้วย denosumab 1 ปีรวมทั้งหมดเป็น 2 ปีเนี่ย เทียบเท่ากับ denosumab alone นะฮะ7 ปีนะฮะ อันนี้คือค่าของ spine นะฮะ แต่ถ้าเป็นของที่ total hip เนี่ย เท่าไหร่นะ ก็มาดูตรงนี้นะฮะ จาก FAME study นี่2 ปีนะ เทียบกับไอ้ Freedom study ก็เกือบ7 ปีนะครับ อีกนิดนึงก็ถึง7ละนะฮะ ใช้เวลา2 ปีจะเทียบเท่ากับ7 ปีเมื่ออีกยาตัวหนึ่งซึ่งก็เพิ่ม BMD ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ทีนี้ในแง่ของ bone marker P1NP นะครับ ในการให้ romosozumab เนี่ย จะพบว่าการสร้างกระดูกนะฮะ จะเพิ่มสูงขึ้นมากนะฮะ โดยเฉพาะช่วง1 เดือนแรกเลยนะฮะ แล้วก็ยังสูงต่อเนื่องแต่ว่าค่อยๆ ลดลงนะฮะ จนเทียบเท่ากับก่อนที่จะให้ยานะฮะ ก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้นละที่ประมาณที่9 เดือนนะฮะนะครับ แล้วพอครบ1 ปีก็ตามด้วย denosumab ใช่ไหมมันก็ต้องลดลงอยู่แล้วตามธรรมดานะฮะอันนี้กลุ่มที่ได้ romoso นะฮะ ทีนี้ถ้า CTX ล่ะ จะเห็นว่าการสร้างกระดูกเพิ่มขึ้นแต่ CTX แทนที่จะเพิ่มขึ้นด้วยกลับไม่ฮะลดลงตั้งแต่แรก แล้วก็ยังคง maintain ได้ต่อเนื่องจนถึง1 ปีนะฮะในขณะที่ให้ romosozumab แล้วพอให้ denosumab ก็ลดลงขึ้นไปอีกนะฮะ ตามกลไกนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันเป็น dual effect ของยาตัวนี้ฮะ ทั้งเพิ่มการสร้างและกดการสลายกระดูกพร้อมกันนะฮะ การสร้างก็จะกลับมาที่baseline ที่ประมาณ 9 เดือนดังนั้นนี่บรรดา bone forming agent นะฮะ romosozumab abaloparatide และ teriparatide จะพบว่าถ้าในแง่ของการกระตุ้น osteoblast นี่จะสูงที่สุดนะฮะในการเพิ่ม BMD นะฮะอย่างมาก ในขณะที่ฤทธิ์ต่อ osteoclast นี่จะต่างกับไอตัว 2 ตัวล่างนะฮะ คือยับยั้งในขณะที่ 2 ตัวล่างก็ osteoclast function ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ teriparatide จะเพิ่มมากกว่านะฮะฟังก์ชัน ก็จะมีการ remodeling ค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีนี้มาดูเรื่อง cardiovascular event กับ death นะฮะ ก็พบว่า romosozumab นะฮะจะมีมากกว่ากลุ่ม placebo อยู่เล็กน้อยนะฮะ เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ต่อไป paper ที่2นะฮะ study นะฮะ N ก็ประมาณ 4,000 กว่านะฮะ แบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือ คราวนี้ ได้ยาละแต่เป็น alendronate นะฮะ แล้วก็กลุ่มแรกคือเป็น romosozumab เป็นระยะเวลา1ปีนะฮะ แล้วก็ตามด้วย alendronate ต่ออีก2ปีนะฮะ อันนี้ก็2ปีเหมือนกันนะ เป็น weekly dose นะฮะ แล้วก็มีadjunct อื่นๆ แคลเซียมวิตามินดี แล้วก็ ระหว่างนี้ก็ดู ฟิล์มเอ็กซเรย์ spine แล้วก็ BMD แล้วก็ bone marker นะฮะ mean age ของกลุ่มนี้จะ อายุเยอะกว่ากลุ่ม paper ที่แล้วนะครับ แล้วก็ inclusion criteria เนี่ยจะค่อนข้าง ดูแลคนไข้ดูจะซีเวียกว่า เพราะว่าจะต้องมี fracture ด้วยนะฮะนอกจาก BMD ที่ต่ำแล้ว นะฮะ ทีนี้มาดูอันแรกเลยก็คือ BMD นะฮะ พบว่า กลุ่มที่ให้ romosozumab นะฮะ ก็จะสูงกว่านะฮะ ตั้งแต่ที่1ปีแรกแล้วก็จนที่ปีที่3นะฮะ สูงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง นะอย่างชัดเจนนะฮะ ส่วน total hip ก็เช่นกันนะฮะตั้งแต่ที่ปีที่1จนถึงปีที่3ก็สูงกว่า ต่อเนื่องนะฮะ BMD ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ